สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น L สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ คันนี้พื้นฐานรถก็เป็นรถไร่นะครับ รถใช้ ดันดินนะครับ ไม่ได้ลงนา หรือว่าไถไร่ไถนา อันนี้เป็น เน้นดันดินนะครับ สภาพสีก็จะมีเก็บภายนอกนี่ครับนิดหน่อยคานล่างนะครับ ยางหน้าหลังเป็นยางเดิม แต่ว่ายางก็จะยางหลังนะครับ จะมีรอยหินรอยอะไรนิดหน่อย ซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ พื้นฐานก็ยังเป็นสีเดิมๆอยู่ ด้านท้าย มีเปลี่ยนซีลล้อหลังนะฮะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยน ฝาบนยังไม่เคยเปลี่ยน ด้านท้ายยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีเก็บสีเทาบางๆนิดหน่อย ชุด control ไฮดรอลิกก็อันนี้เจ้าของเดิมเขาต่อขึ้นมานะครับ สูงขึ้นมานิดนึง นอกนั้นก็เดิมๆ สีพวกนี้คือเดิมๆหมดนะครับ ไม่ได้ทำอะไร เครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิม มาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ แป๊บไฮดรอลิกสีเดิม คานหน้า มีเก็บสีเทาบางๆนิดหน่อย ซีลล้อยังไม่เปลี่ยน ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้น ใบดันหน้า แล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีระบบเกียร์ shuttle นะครับ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังก็คือทำงานปกติทุกเกียร์ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ไม่ดัง ระบบนะครับเลี้ยวซ้ายขวา น้ำหนักปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักคลัตช์เบรกก็คือปกติหมดนะครับ คันนี้รถได้มาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะมีเก็บภายนอกอย่างที่แจ้งไปนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆพวกระบบฟงระบบไฟของเหลวกรองอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวที่ร้านจัดการเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือยังยังยังอยู่ในพื้นฐานรถเดิมๆอยู่นะครับ รถจะไม่ได้เน้นเอามาซ่อมนะครับ ก็โดยทั่วไปก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับคันนี้ รถไม่มีลงนาน้ำไม่มีสนิมนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ